สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมพาเข้ามาดูในส่วนของตัวห้องนะครับในโครงการ Ivy River Condo นะครับ เป็นห้องขนาด 30 ตารางเมตรนะครับ แบบ 1 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องนั่งเล่นแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะครับ อยู่ชั้นที่ 8 นะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ มี built-in นะครับ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็นนะครับ เตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไมโครเวฟนะครับ ตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ห้องอยู่ในสภาพเกือบ 100% เลยนะครับ สภาพดีมาก มีโต๊ะทานข้าวนะครับ ไฟเป็นในส่วนของตัวซาลาเปา แล้วก็ติดในส่วนของตัวดาวไลท์เพิ่มด้วยนะครับ ให้ห้องมันมีความสว่างเพิ่มขึ้น มีแอร์1เครื่องนะครับ แล้วก็จะมีชั้นวางของด้วยนะครับ เป็นชั้นวางหนังสือนะครับ คือในส่วนของตัวแอร์เนี่ยมี1เครื่องนะครับ แต่ในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของตัวช่องตะข่ายนะครับ ซึ่งสามารถที่จะให้ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยไหลเวียนนะครับ ทั้งภายในห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนได้นะครับ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ ฟูกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็วิวสวนของโครงการนะครับ สวยมากครับ ห้องนี้ จะเป็นในส่วนของตัว partition นะครับ กั้นระหว่างห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกนะครับ สามารถที่จะเลื่อนเปิดได้นะครับตรงนี้ห้องน้ำนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับ มีในส่วนของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตู้เย็นนะครับ 2 ประตู ยังมีใบรับประกันอยู่เลยนะครับ ของ Mitsubishi เตาไฟฟ้าใหม่มากครับ แทบจะยังไม่เคยใช้เลย นะครับ สภาพใหม่กิ๊บนะครับ แล้วก็ ไมโครเวฟก็ใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัว ในส่วนของตัวห้องครัวก็สามารถที่จะมี สามารถปิดได้ด้วยนะครับเป็นบานสไลด์นะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของวิวแม่น้ำวิวฝั่งถนนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัววิวสวน แล้วก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะครับ ก็หากท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็สนใจอยากจะเช่าห้องนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ แล้วก็ได้มาพบกันที่คอนโดริมแม่น้ำที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ